การเจริญสติติดต่อกันเหมือนลูกโซ่นั้นไม่ใช่แต่ว่านั่งอยู่ในห้องกรรมฐานเพียงอย่างเดียวจะไปไหนมาไหนอาบน้ำซักเสื้อซักผ้าก็ให้มีสติดูการเคลื่อนไหวของรูปกายและมีสติดูจิตใจอยู่เสมอนั่นแหละ ท่านเรียกว่าปฏิบัติให้ติดต่อกันเหมือนลูกโซ่หลวงพ่อเทียนจิตตสุโภเราก็มาเป็นกัลยาณมิตรกันแนะนำสิ่งที่มีสาระมีประโยชน์ในลักษณะสภาพที่ผู้ผู้เห็นว่าไม่ได้มาเป็นครูบาอาจารย์ไม่ได้เป็นผู้รู้ที่จะมาสอนมาสั่ง แต่ว่าอยากจะมาทําหน้าที่นี้หน้าที่ที่เป็นเทวทูตทูตในทางธรรมมาบอกมาเตือนกัลยานมิตรจะได้นําเอาไปพิจารณาเพื่อความไม่ประมาทในชีวิตประจาวันเพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยตั้งแต่ปัจจุบันนี้ไปเราก็ต้องบายหน้าไปสู่ความแก่เจ็บไข้ได้ป่วยต้องตายมีความพลดพลากจากสิ่งที่เรารัก สิ่งเหล่านี้เราก็ไม่อยากได้พบไม่อยากได้เจอเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความทุกข์แต่ว่าเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงจากสิ่งเหล่านี้ได้ทุกคนจะต้องแก่เมื่อเกิดมาแล้วจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อเกิดมาแล้วจะต้องตายเกิดมาแล้วจะต้องมีความพลดพลากจากสิ่งที่เรารักจะต้องได้เจอะเจอกับสิ่งที่เราไม่รัก คือมีความรักแล้วก็มีความชังเกิดขึ้นในจิตใจอันนี้จะเรียกว่าเป็นเทวทูตก็ได้เข้ามาบอกมาเตือนเราเราก็ควรจะพิจารณารับฟังเอาไว้รู้เอาไว้จะได้เตรียมตัวเตรียมคิดเตรียมใจเพื่อจะไปะเชิญว่ากับสิ่งที่เทวทูตเข้ามาบอกมาเตือนเราแต่ว่าอันนี้อาจจะฟังเอาไว้เป็นแง่คิดแต่ว่าในตัวปฏิบัติเนี่ย เราก็มีอยู่การปฏิบัติตัวเราเพื่อจะไปเชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้นั้นก็คือการสร้างบุญกุศลเอาไว้สังสมบุญกุศลเอาให้มากๆเมื่อเรายังมีโอกาสเมื่อสิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราเราก็ยังมีโอกาสที่จะเตรียมตัวเตรียมจิตใ,ใจไว้ได้แต่แม้ว่าเกิดขึ้นกับเราแล้วเราก็ยังแก้ไขได้ทันในตอนนี้ยังไม่สายเกินไป บางท่านอาจจะมองไม่เห็นที่เราก็ยังไม่แก่นะเราก็ยังไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ยังไม่ตายเรายังมีความสุขดีอยู่บางท่านอาจจะคิดแบบนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราสามารถที่จะสั่งสมเอาไว้ก่อนได้ไม่ยังไม่ถึงกับเราเนี่ยตัวเราเองยังไม่มีอาการแบบนั้นแต่ว่าเราลองสังเกตูคนใกล้ๆตัวเราเพื่อนของเราญาติมิตร หรือบุคคลอื่นที่เราได้รู้ได้เห็นเรื่อนี้เขามาบอกมาเตือนเราเหมือนกันนะให้เราพิจารณาดูดีๆอาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราในตอนนี้แต่เราก็สังเกตด,ดูได้เมื่อเกิดขึ้นกับคนอื่นแล้วเขารู้สึกเป็นอย่างไรบุคคลนั้นเขาทนกับสภาพนี้ได้ไหมเมื่อความทุกข์บีบคั้นเราสังเกตความรู้สึกของเขาสังเกตด,ดูดีๆเะแล้วก็มันน้อมาใส่ตัวเราเมื่อเขามีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเช่นความทุกข์บีบคั้น เราลองน้อมาใส่ตัวเราว่าถ้าเราเป็นอย่างนั้นบ้างเราจะรู้สึกอย่างไรนะบางท่านก็เคยมาเยี่ยมมาเยียนม,มาปรึกษามาถามสภาพที่ผมเคยได้ประสบมาเขากลับไปบอกว่าถ้าเป็นเขานะเขาทนไม่ได้หรอกเขาต้องฆ่าตัวตายคุณทนอยู่ได้อย่างไรนะถ้าเป็นเขาเ,เขาต้องฆ่าตัวตายนี่เป็นความรู้สึกของเขานะเพราะนั้นในความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้น เราลองลองเปลี่ยนเอาใจเราไปใส่ใจเขาเอาใจเขามาใส่ใจเราเรานึกดูว่าสภาพความทุกข์เช่นั้นเนี่ยเราทนได้ไหมเราจะหาทางออกได้อย่างไรอันนี้เป็นการฝึกขัดคิดฝึกขัดเอาไว้ว่าจะออกอย่างไรคืเรียกว่าเตรียมตัวไว้ก่อนหารูทางไว้ก่อนจะได้ไม่ประมาทเน,นีี้ว่าเป็นสิ่งที่ควรพิจารณา,นานแต่ว่าเมื่อเรามีโอกาสเมื่อเราไม่เป็นอย่างนั้น สิ่งเหล่านั้นมันยังไม่ใกล้ตัวเราก็ตามเราก็อย่าประมาทต้องสั่งสมกุศลเอาให้มากการให้ทานการรักษาศีลก็ทําไปเรื่อยๆแต่อย่าลืมบุญสูงสุดในทางพุธศาสนาคือการภาวนาบุญที่เกิดจากการภาวนาเนี่แหละเพราเป็นบุญสูงสุดการภาวนาเนี่ยถือว่าเราสามารถนําเอามาใช้ในชีวิตประจาวันไดน้ชีวิต ที่ดาเนินไปด้วยการภาวนาเ,นเป็นชีวิตที่มีคุณค่ามีความหมายไม่ไร้สาระกลัวลว่าเป็นกาไรชีวิตก็ได้หัวใจของการปฏิบัติธรรมก็คือการนําเอามาใช้ในชีวิตประจําวันได้หัวใจของการปฏิบัติธรรมคือการนําเอามาใช้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันไม่ใช่ว่าจะต้องทําที่นู้นที่นี้อย่างเดียวนะไม่ใช่ การภาวนาเนี่ยถ้าเรานําเอามาใช้ในชีวิตจําวันได้แล้วก็คุ้มค่าทําให้ต่อเนื่องเป็นลูกโซ่รู้สึกตัวนรู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยจะเป็นการสั่งสมบุญสั่งสมบุญได้ตลอดทั้งวันทุกครั้งที่เรารู้รู้สึกตวัวก็เป็นการสั่งสมบุญเอาไว้แล้วหนึ่งในจิตใจของเรา รู้หนึ่งรู้สองรู้สามรู้สี่มากรู้เมื่อไหร่้วก็บุญก็มีโอกาสได้เต็มที่เต็มใจเรายิ่งบุญที่เกิดจากการภาวนาแล้วแล้วก็จะรู้ว่าเป็นยอดของบุญก็ได้ยอดบุญเหนือทุกเพราะว่าทําให้เราออกจากความทุกข์ได้อย่างยอดเยี่ยมบุญที่เกิดจากการภาวนาจะรู้ว่าเป็นยอดของบุญที่ที่เราออกจากความทุกข์ได้อย่างยอดเยี่ยม ในทีพปัจจันเนี่ยเราจะควรมีสิ่งนี้ไว้คือการภาวนาอยู่เนืองๆรู้สึกตัวอยู่เนืองๆเนี่ยถือเป็นส่วนที่สําคัญมากถ้าว่าเราสามารถนำอาการเจริญสติเนี่ยนะามาใช้ในยุคมันเนี่ยให้ต่อเนื่องกันนานๆรู้เท่าทันในอาการของกายของจิตของใจรู้ไปเรื่อยจนกระทั่งถึง วินาทีสุดท้ายของชีวิตคือสิ้นลมหมดลมเมื่อไหร่ล้วก็เราจะพ้นจากปัญหาโดยสิ้นเชิงยิ่งเราปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราถ้าปล่อยวางได้เมื่อไหร่ล้วก็มันจะสิ้นปัญหาไม่ว่าในว่าตดสงสารเนี่ยไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิอดอีกเลยการปล่อยวางนั้นตัวเป็นสิ่งที่สําคัญมากในชีวิต เราก็จะฝึกเอาไว้เมื่อเรายังไม่สิ้นลมฝึกปล่อยวางหน้าที่การงานไว้ชั่วคราวไม่ใช่ขี้เกียจนะไม่ถึงว่าเราทํางานมามากแนะล้วค่าเคร่งเรื่อก,การทํางานถึงกล่าวที่ต้องหยุดเราต้องฝึกที่จะปล่อยวางมากปล่อยวางหน้าที่การงานปล่อยวางทรัพย์สินเงินทองที่เรามีอยู่ปล่อยวางครอบครัวญาติมิตร ปล่อยวางสิ่งที่มันกังวลใจเรื่องวิตตกังวลต่างๆที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ต้องการความโกรธความหงุดหงิดความเบื่ออึดอัดขัดเคืองเมื่อมันเกิดขึ้นในใจเราเนี่ยเราจะควรจะมีสติรู้ทันมันแล้วก็เึกที่จะปล่อยวางม,าะมะันซะบ้าคิดปล่อยวางก็ยังดีนะคิดปล่อยวางมันบ้างปลกปล่อยวางเปลี่ยนอารมณ์เราเครียดเรื่องนี้รู้ทันเปลี่ยน ไปทำสิ่งอื่นที่มันดีกว่าที่ทําให้เราไม่เครียดนะเนี่ยเชา่าตัวปฏิบัติแนละ้วเปลี่ยนมันว่ามันเกิดความสุขเกิดความยินดีอยากได้พอใจเราฝึกที่มีสติรู้แล้วลองไม่ทําตามมันบ้างฝึกไม่ทําตามมันบ้างฝึกที่จะไม่ทําตามความอยากเกิดความอยากเพียงเล็กน้อยที่ประกอบไปด้วยกิเลสที่จริงเรารู้อยู่นะ แต่เราไม่เคยมีสติที่จะเอาชนะมันได้เราลองฝึกที่จะไม่ทําตามม,ามันัะบ้างฝึกที่จะไม่ทําตามความอยากเอาชนะโดยที่ไม่ทําตามเนี่ยสุดท้ายต้องจักปล่อยหวางในความโลภในความอยากต่างๆทําให้จิตใจเราเคยชินที่จะไม่ยึดติดมันแล้วก็สิ่งที่มันค้างคาใจเรื่องอะไรก็ตามที่มันค้างคาใจเราอยู่ จะเป็นเรื่องความโกรธโกรธบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือความไม่พอใจในสิ่งอะไรก็ตามเรื่องทรัพย์สมบัติเรื่องหนี้สินเรื่องการงานที่เกี่ยวข้องกับในจิตใจเราที่มันค้างคาใจเราอยู่คิดทีไรก,ก็ทุกทุกทีที่เป็นเรื่องราวในอดีตท,ที่มันค้างคาใจให้มีสติรู้ทันแล้วก็รู้จักที่จะปล่อยวางมาสมัก ถ้าปล่อยตอนนี้ไม่ได้นี่มันอันตรายนะเราจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้ตัวถ้าเราตายจากอุกนี้ไปแล้วเราปล่อยวางสิ่งค้างคาใจไม่ได้แล้วก็มันจะติดตามเราไปพบน้อยพบใหญ่ผลก็จะเป็นทุกข์แล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องฝึกฝึกที่จะปล่อยวางตัวเราของเราด้วยตัวตวนที่สำคัญนะอัตตาตัวตนเนี่ย ยิ่งอัตตาใหญ่ความทุกข์มันก็ใหญ่คือตัวตนใหญ่อัตตาน้อยตัวตนน้อยทุกข์มันก็น้อยถ้าไม่มีอัตตาไม่มีตัวไม่มีตนเลยคือไม่ยึดมั่นถึงมั่นเลยเนี่ยทุกข์มันก็จะไม่มีจะไม่เกิดขึ้นแต่เนื่องจากว่าเรายัางยึดมั่นถึงมั่นในตัวตนอยู่ก็ไม่เป็นไรเราลองฝึกเสียบปล่อยวางมาสักวันปล่อยวางโดยการนอนนิ่งๆนะนี่ไม่ใช่ตัวเรานะ เป็นเรื่องของกายเรื่องของจิตความโลภความโกรธความหลองอย่าไปยึดมั่นถือมั่นเ่าเป็นตัวเราอันนี้ไม่ใช่ตัวเราเหรอกกายนีย่มันไม่ใช่ของเราแต่ของธรรมชาติความรู้สึกนึกคิดจิตใจมันก็ไม่ใช่ของเราอีกมันเป็นของธรรมชาติไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนหรอกกายจิตเรามีอยู่แต่ว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริงหรอกของเขามีอยู่อย่างนั้นแหละแต่ว่าไม่มีตัวตนอยู่จริง คนที่จะปล่อยเที่ยววางแม้ในความคิดก็ยังเป็นประโยชน์แต่ถ้าเราสามารถที่จะมีสติมีปัญญาปล่อยวางตัวตนหรือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ได้เมื่อไหร่เราก็ถือว่าเป็นการสิ้นการเวียน่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกต่อไปก่อนตายทำอย่างนี้ได้ไหมือไม่้วก็มันจะเป็นประโยชน์จะคุ้มค่ากับที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เรียว่าตายดีก็ได้ ถ้าตายด้วยจิตที่ไม่ยึดมั่นถึงมั่นเนี่ยถือว่าตายดีตายดีนั้นตายอย่างไรคือตายด้วยจิตที่สงบแล้วก็มีสติในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยสำคัญมากาที่ว่าสภาวะจิตสุดท้ายเนี่ยเป็นจิตที่สำคัญมากถ้าจิตที่เป็นกุศลมีสติมีความสงบเมื่อไหร่แล้วก็สุขคติเป็นที่หวังได้แต่ถ้าตายด้วยจิตที่ พุ่งซ่านไม่สงบขาดสติอันนี้คือทุกขติเป็นที่หวังได้วัดกันด้วยจิตสุดท้ายเนี่ยนาทีสุดท้ายนาทีทองวินาทีสุดท้ายหรือว่าเป็นสึกจริงพบก็ว่าได้วัดกันด้วยจิตตีสุดท้ายของชีวิตเนี่ยสำคัญมากว่าคติเราเนี่ยจะไปทางไหนใช่ไหมเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยเราสามารถที่จะวัดผลได้ว่าเราอยู่อย่างไร เราก็ตายอย่างนั้นอยู่อย่างไรตายอย่างนั้นเรามีชีวิตอยู่อย่างไรแล้วก็ไปอย่างนั้นเห็นใชไว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีชีวิตที่มีความสุขทำแต่บุญกุศลแล้วก็เจริญสติต่อเนื่องอยู่เนืองๆอ,อันนี้คือการใช้ชีวิตที่อยู่และตอนตายชีวิตก็จะไปในทางที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสุขมีความสงบมีสติใช่ไหม ไปสู่สุคติไปดีแต่ถ้าว่าเอาชีวิตในแต่ละวันเนี่ยดำเนินชีวิตอยู่ด้วยบาปอกุศลสะสมแต่เรื่องก,องกิเลสไอ้นั่นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้โลภหรือโกรธค,คนนู้นโกรธคนนี้หงุดหงิดอึดอัดกัดเคืองพื้นฐานของจิตมีแต่ความทุกข์ขี้หงุดหงิดขี้โกรธขี้โมโหโนเนี่ยสะสมแต่กองกิเลสไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศล หลงลืมสติอยู่สหนึ่นเนงเลียงจิตใจฟุ้งซ่านวุ่นวายใช่ไหมเมื่อเราตายไปเนี่ยมันก็ไปสู่ทางที่ไม่ดีสู่จิตใจที่มีแต่ความทุกข์มันก็ไปสู่ความทุกข์เราอยู่อย่างไรเราก็ตายอย่างนั้นและสำคัญมากในชีวิตที่เป็นความเป็นอยูย่ต้องทำให้ดีเข้าไว้ให้มีความสุขให้มีสติเข้าไว้เราจะได้เป็นกำไรชีวิตนะก็ถือว่าเป็น เทวทูตราตนดีกับกัลยาณมิตรเพื่อนทุกๆคนจะได้นำเอาไปพิจารณาเพราะว่าชื่อเองเรานี้ไม่แน่นอนแก่ไม่บอกเราเราไม่รู้มันเจ็บมันตายมันพัดพลาดเรารู้ไม่ทันเราเตรียมตัวเอาไว้เพื่อความไม่ประมาทก,ก็นำเอาไปพิจารณา